อาคาสิโนบิท
ไปต่อไป
ตรงข้ามโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี
ไปต่อไป
ตรงข้ามมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ไปต่อไป
สโมสรทหารบก
ไปต่อไป
ซูบารุสุทธิสาร สุทธิสารฝั่ง Vibhavadi Rangsit ขาออก
ป้ายต่อไป
อาคารสาทรกัลยามณี